สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายๆนะคะ สวัสดีบ่ายวันหยุดนะคะ สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็ท่านนายกก็จะมาเขียนรูปทรงต้นตะโกนะคะ เชิญท่านนายกเลยค่ะ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นตะโกกดจากธรรมชาติเลยนะกิ่งที่ท่านเห็นเนี่ย มาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับ ที่เห็นเนี่ยแตกจากธรรมชาติเลยนะเราจะพยายามรักษาซากเอาไว้นะครับ เนื่องจากมันมีความเก่านะเราจะรักษาซากเอาไว้นะครับ อันนี้ปกติไม้เนี่ยที่เราเขียนกับปกติเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ ทรง กิ่งค่อนข้างที่จะเป็นฟอร์มนะเป็นฟอร์มแบบเป็นยอดเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะทำไม้ต้นนี้เนี่ยให้เป็นหลายยอดนะครับเนื่องจากว่าต้องการ รูปทรงใหม่นะถ้าเขียนทำกันเรื่อยๆเราก็จะได้ดูแบบนั้นนะครับคราวนี้ เรามีความคิดว่าเราจะทำให้ไม้มันเป็น เหมือนกับมีอยู่สี่กิ่งใหญ่เนี่ยเราจะมาทำพยายามทำเป็นทรงยอดของแต่ละกิ่งนะครับเพื่อหนีความจำเจนะฮะหนีความจำเจนะครับคราวนี้ไม้เนี่ย การมียอดเนี่ยมันหมายถึงว่าต้องมีพื้นที่การเขียนนะครับให้มันมีการตั้งยอดได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราลากเส้นนะเวลาท่านตั้งเมนนะครับตรงนี้จะมีตาแตกอยู่นะตรงประมาณนี้นะครับจะอยู่แถวนี้ นะวิธีการเนี่ยเราต้องพอจะมีทำยอดเนี่ยมันชูขึ้นไม่ได้นะถ้ามันชูขึ้นอย่างนี้เนี่ยมันทำยอดไม่จบนะครับมันเวลาทำมันจะคุมเป็นไม้ยอดเดียวนะนี่การที่จะสร้างหลายยอดเนี่ยสิ่งที่ทำคือต้อง ดึงนะจากตาแตกเขาเนี่ยนะครับมันจะมีจุดอยู่นะ จะมีจุดอยู่เนี่ย เราต้อง ลากออกมาก่อนนะลากเส้นเนี่ยให้มันพ้นลำมาก่อนนะครับ พ้นลำมาแล้วก็ค่อยๆตั้งเป็นยอดขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อทำพุ่มแถวเนี่ยเป็นยอด นะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเราก็ต้องตั้ง นะ ต้องตั้งยอดนะครับเพื่อ ให้ไม้มันเนี่ยเวลาท่านเข้าลวดจะทำไม้หลายยอดเราต้องตั้งแบบนี้ก่อนนะ ให้ห่างๆไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะมาทำยอดแถวนี้นะครับอันนี้ทำยอดนะ แล้วก็ตั้งตัวนี้เหมือนกันนะมันจะมีตาแตกนะที่ผมตัดเนี่ยตามันจะอยู่ประมาณบริเวณแถวนี้นะฮะ ต้องกดลงก่อนนะครับกดลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ การทำยอดไปต่อไปนะแล้วก็ทำ ตั้งอยู่ประมาณให้ห่างนะการตั้งพุ่มอย่างนี้เนี่ยจากไม้ต้นไม่ใหญ่นะครับมันจะช่วยทำให้ไม้ใหญ่ขึ้นด้วยนะ อันนี้เล็กเหมือนกันนะ ให้ห่างๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่เอานะไม้เนี่ยเวลามันเลี้ยงไปเรื่อยๆมันจะมีความใหญ่นะมันจะอ้วนขึ้นนะครับ นี่มันจะจบเรือนยอดได้นะครับ วิธีการเนี่ยเราก็ พอเราตั้งลำได้แล้วเรามาดึงเมนนะดึงเมนเพื่อ ประกอบฟอร์มเข้านะครับมันเหมือนกับไม้ หนึ่งต้นเนี่ยช่วงเนี่ยเป็นไม้ทรงต้นเนี่ยมาใส่ตำแหน่งไว้ ตรงนี้ก็ดึงกลับนะอยู่ประมาณช่วงแถวนี้นะครับต้องดึงกลับ นี่ก็ตั้งเข้ามา สลับกันไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ไม้อยู่ประมาณเป็นยอดนะครับแต่มันเป็นไม้เป็นยอด
คนแรกซื้อหยัง ซื้อหยัง
ตรงนี้มีตาแตกนะเราก็ใส่เติมเข้าไปนะครับ แต่พวกเนี้ยไม่ต้องยาวนะเป็นองค์ประกอบ เพื่อทำลดความสูงของไม้เนี่ยให้มันยอดให้มันเตี้ยลงมานะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ยยอดมันห่างวิธีการแก้นะครับนี่เราเอายอดก่อนยอดแรกนะ ยอดประธานเลย นะครับ ยอดประธานก่อนนะ พอมันห่างเนี่ยวิธีการแก้ไม้นะครับ ถ้ามันห่างเวลาทำยอดแล้วเนี่ยมันต้องแตกไม้ส่วนใหญ่ ตะโกจะแตก ทั้งซ้ายทั้งขวานะเราจะดึงตรงเนี้ยออกมา แล้วก็ล้อไปกับลำนี้นะครับล้อไป แล้วก็พยายามดัดนะลวดแรกเนี่ยถ้าเราดัดเอี้ยวเนี่ยมันก็จะเอี้ยวตามมานะครับ นะตรงนี้เราก็ทำยอดได้ นะ ก็ช่วงนี้มันห่างใช่ไหมครับเราก็ดึงมา ดึงมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ดึงกลับนะครับอันนี้ดึงกลับ อันนี้สเกลค่อนข้างจะเท่าของจริงนะครับเพราะว่า ผมก๊อปปี้เงามาใช้นะครับก๊อปปี้เงามาใช้นะ เราให้ห่างไว้ก่อนนะครับเนื่องจากตะโกเนี่ยใบค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ถ้ารีดเล็กเรามันจะสวยนะพอตรงนี้เนี่ยเรามีผู้ช่วยแล้ว นะครับไม้มันเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตั้ง ขึ้นมานะก็ เป็นคล้ายๆเมนนะตรงนี้เป็นเมนเลยนะครับเล็กๆ คือเราตั้งลำได้แล้วนะครับพวกนี้เป็น ที่ต้องทำต่อมาคือการตั้งเมน ต่างๆนะครับอันนี้ต้องทำทีละขั้นตอนนะอย่าไปพร้อมกันนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับเราดึงหนีไปไกลแล้วนะหนีเพื่อให้มันพ้นยอดเนี่ยนะทีนี้ไม้มันเลี้ยงโตแล้วเนี่ยมันจะอ้วนขึ้นนะครับ ถ้าตำแหน่งมันไม่ตรงเป๊ะมันจะขยับไม่มาขยับมาก็ได้นะครับ ถ้าเราดึงทีละขั้นตอนนะไม้มันก็จะง่ายนะครับเวลาเราทำฟอร์มแล้ว นะอย่าไปดึงพร้อมกันนะต้องตั้งตัวลำแม่ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดพวกเนี้ยทำที่หลังเอา นะ พอข้างล่างเนี่ยมันไม่มีพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็จะทำให้เขารับกิ่งเฉยๆนะครับรับกิ่งเฉยๆ แล้วก็ถ้าไม้มันโล่งเวลามันแตกจากจุดนี้แล้วแต่นะครับเราสามารถดึงจากข้างหลังมาได้นะฮะดึงจากข้างหลังมาได้ นะมาปิดช่องว่างต่างๆนะครับ อาศัยกิ่งหลังนะถ้ามันไม่แตกด้านหน้าให้เราเนี่ยมันจะอยู่หลังก็ดึงมาได้นะครับดึงมา เพื่อปิดช่องต่างๆนะครับอย่าให้มันมีความโล่งเพราะว่าไม้จะสวยงามเนี่ยระยะช่องไฟความห่างต่างๆมันควรจะค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเป็นระยะให้มันใกล้เคียงกันนะครับความห่างความถี่ของกิ่งต่างๆนะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับมันก็จะช่วยปิดได้แล้วนะฮะ เราก็จะได้ไม้หลายลำนะครับเป็นไม้หลายยอดนะ มันก็จะไม้เราทำแล้วเนี่ยเราก็จะไม่จำเจนะแล้วก็พวกเนี่ยให้ท่านทำกิ่งห่างๆไว้นะครับให้ห่างๆเอาไว้เลย นะอันแรกสำคัญคือเราต้องตั้งลำ1 2 3 4ก่อน ส่วนการมาแตกย่อยเนี่ยลากเอาที่หลังนะลากเอาที่หลังนะครับเราก็จะได้ไม้ที่หลากรูปแบบนะเรา มันเป็นความจริงเป็นไปได้นะก็ขอให้ท่าน ลองดูนะครับสำหรับท่านที่มีไม้นะท่านที่มีไม้นะครับ ตรงไหนเนี่ยมันโล่งเวลาเรามีกิ่งแตกเราสามารถดึงจากข้างหลังก็ได้ครับดึงย้อยลงมาข้างล่าง นะดึงย้อยลงมานะครับเพื่อเสริมให้ฟอร์มไม้เนี่ยมัน ดูดีขึ้นนะครับ เราก็จะได้ไม้หนึ่งต้นแต่มีหลายยอดประกอบรวมกันนะครับ นะ แล้วก็เวลาท่านสร้างจริงนะท่านไปดูจากหน้างานจริงว่า ความถี่ห่างของยอดเราเนี่ยมันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องเข้าลวดแล้วดัดให้มันหนีห่างออกมานะครับ แต่ว่าพยายามตั้งลำอย่างนี้นะ เราต้องตั้งเมนประธานก่อนยอดเนี่ยนะครับ ตั้งลำนี้นะ แล้วพื้นที่มันจะเหลือเนี่ยพอแตกมาแล้วก็ดัด นะดัดเอี้ยวตามนี่นะครับแล้วเราก็จะได้รูปทรงไม้ซึ่ง มันก็จะแปลกขึ้นนะครับปกติเนี่ยผมเขียนแล้วก็จะเขียนให้มันเป็น center กลางนะแล้วทะแยงเอาแล้วก็เขียน หรือว่าเป็นทรง คลุมเอาไว้นะครับอันนั้นก็สวยอีกแบบหนึ่งนะเราพยายามทำไม้มีหลากรูปทรงนะครับ เวลาแตกใบมาแล้วเนี่ยต้องคุมนะครับนี่ตะโกเนี่ยใบมันค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างใหญ่นั้นเวลาท่านทำเนี่ย ท่านต้องพยายามเอากิ่งห่างๆไว้นะครับเอากิ่งห่างไว้แต่ตะโกเนี่ยเมื่อเลี้ยงไประยะหนึ่งแล้วนะครับใบเขาจะเล็กลงนะมันก็จะเพิ่มช่องไฟให้นะครับ เพราะว่าถ้าเรารายละเอียดเยอะนะใบมันก็จะเล็กลงเองนะครับในอนาคตนะแล้วช่องไฟมันก็จะเปิดใหม่ๆมันก็จะแน่นๆนะ มันจะแน่นๆอยู่นะครับแต่หลังจากที่เรา เลี้ยงมันความละเอียดมันเยอะเนี่ยกิ่งมันก็ช่องไฟก็จะห่างขึ้นจะมีช่องอากาศให้เรานะครับ
ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ คุณพักชัยวัฒน์สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณพัชวัฒน์นะ
คุณวีรศักดิ์สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับ
คุณสุรัตน์ให้ใจไปเลย คุณจรสวัสดีครับท่านนายกโอลอดและทีมงานครับ สวัสดีค่ะ ลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับคุณจอมพี่แบนครับ
ลุงแบนสวัสดีครับอลอดสาวๆครับ ค่ะสวัสดีนะคะลุงเบนสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบางกอกนะคะ
ครับเมื่อวานทีมงานบางกอกก็ไปร่วมงานนะครับ ที่สุพรรณนะฮะ เป็นการ จัดประกวดไม้นะครับ ที่กลางสนามปาร์คนะรับการสนับสนุนจาก อบจ.สุพรรณบุรีแล้วก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณเนี่ยนะครับ ก็คึกคักนะ ก็มีกิจกรรมทั้ง7วันนะครับก็เป็น น่าจะเป็นงานแรก ที่จัดบอนไซและมีกิจกรรมตลอด7วันเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแนวทางที่ดีนะ จัดโดย ชมรมบอนไซ สุพรรณคลับนะครับ นะเป็นผู้จัดงานนะครับเราก็จะได้ไม้ที่ หลากรูปทรงนะฮะได้ไม้ที่ขึ้นหลายยอด นะครับความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันเป็นไปได้ทุกอย่างอยู่ที่จินตนาการของเราว่า เราจะสร้างไม้แบบไหนเราต้องการหลายยอดหรือต้องการยอดเดียวนะครับ ถ้าหลายยอดเนี่ยเราก็ต้องดึงเมนให้มันหนีห่างจากตัวแม่นะเนี่ยประธานอยู่เนี่ยดึงให้มันห่างนี่เลย แล้วก็เวลาท่านดึงต้องกดลงก่อนนะครับเพราะว่าขึ้นไม่ได้เพราะขึ้นมันจะติดพวกเนี้ยเราต้องกดลงเพื่อเปิดช่องพื้นที่เอาไว้นะฮะ กดลงมานะครับพอกดดำดิ่งลงมาระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ค่อยๆเริ่มตั้งนะแล้วก็อย่าไปตั้งตรงพอตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องบิดหนีให้มันห่างออกจากลำต้นนะฮะซ้ายขวาเหมือนกันหมดนะครับ นะส่วนเราจะชอบยอดเอ็นยอดตั้งก็แล้วแต่เรานะสำหรับผู้ที่ท่านชื่นชอบในแต่รูปทรงนะท่านอาจจะเอาต้นนี้นะเอายอดตั้งหรือเอ็นซ้ายเอ็นขวาได้หมดนะครับ อยู่ที่ท่านเวลาท่านถ้าท่านจะเอ็นขวาเนี่ยก็ต้องปรับตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะเพื่อให้ไม้มันเนี่ยไม่หนีจากกันนะครับ ยอด สเกลก็ใกล้เคียงของจริงนะสเกลใกล้เคียงของจริงเลยนะครับเพราะว่านี่ผม ใช้ก๊อปปี้เอาจากเงาของต้นนะฮะมาใส่เข้าไปนะครับ นั้นเวลาตั้งจบแล้วก็จะตามประมาณตามนี้นะคือไม้รูปทรงธรรมชาติเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความใหญ่ของต้นไม้ได้มากพอสมควรนะเพราะว่า แล้วการสร้างลักษณะนี้เนี่ยเวลาเราท่านเปิดมาเนี่ยนะครับเวลาเราทำจบแล้วไม้มันจะลำต้นนะพวกที่เราเขียนเงาเนี่ยเนื่องจากมันไม่สามารถที่จะเขียนยื่นออกมาได้นะครับ พวกนี้เนี่ยเวลามันยื่นออกมานะมันจะเต็มนะใบมันเนี่ยจะคุม มันจะยื่นออกมานะครับยื่นออกมาว่า มันจะไม่เปิดให้โล่งๆแบบนี้นะครับเวลามันยื่นออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นแต่ไม่ชัดขนาดนี้นะแต่เวลามองปฏิปต่อแล้วนะครับถ้ากลางคืนดูเนี่ยมันจะเห็นกิ่งก้านทั้งหมดเลย นะแต่การวางตำแหน่งโครงต่างๆก็ต้อง วางแบบนี้นะครับเพื่อได้ไม้หลายยอดหลายลำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายลำจริงนะต้นจริงนะครับ ต้นจริงตั้งอยู่ข้างหน้านะ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ